ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ พ่อสารวัตร ค่ะ เป็นจั่งใด ไปวัดมาแล้วบ่ค่ะ คุณพ่อคะ
แล้ว
ไปมาแล้วนะคะ เป็นจั่งใดเนาะ เลขงวดนี้พ่อ เลขลาวเฮางวดนี้เป็นจั่งใด
ลาว
ค่ะ เลขลาวค่ะพ่อ
เลขลาวมีแต่ผู้อื่นฝันให้
<laughs> เจ้าของฝันบ่ได้บ่ค่ะ คุณพ่อคะ
ฝันบ่ได้ บ่ฝัน
บ่ฝันติ แต่ว่าเลขสูตรคำนวณเฮาเด้บัดนี้พ่อ
บ่เข้า
มันบ่เข้า บ่เข้าก็สิบ่ได้ลงให้พี่น้องคือเก่าบ่ พี่น้องเฮาถามหาคือเก่าเด้ค่ะ คุณพ่อคะ
เอาเลขความฝันไป
เอาเลขความฝันบ่พ่อ ฝันว่าจั่งใดค่ะ คุณพ่อคะ
เออ ฝันตีเป็นเลขให้เลย เออ 080
080 เนาะ
อ๋อ แล้วก็ 1881
080 บุ้ย สามตัวพุ้นตัวนี้
เออ
080
8008 นะ
ฮะ
8008 มันไปกลับ
ค่ะ
88
อ๋อ ค่ะ ไปกลับเนาะ
เออ 8228
8008 8228
เออ เท่านี้ละ
เลขฝันติ
เลขฝันน่ะ คำนวณก็ใกล้เคียงกันอยู่
อ๋อ ค่ะ เลขฝันแล้วก็ อันฝันว่าจั่งใด เว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยค่ะ คุณพ่อคะ
อ๋อ ฝันเห็นปลาตายเต็มทุ่งนา
ปลาตายเต็มทุ่งนา
เออ นาก็หนึ่ง ฝันว่าได้ไปดำนาซอยเขา
ค่ะ
นาก็หนึ่ง ปลาบ่อนใดก็ตาย บ่อนใดมีแต่ปลาตาย มันเหลือมันบ่ตายสองตัว ก็เลยแบกเข้ามาในบ้าน ปลาตัวใหญ่สองตัว
โอ้ บ่เลขใหญ่เฮาเข้าแล้วบ่พ่อ
เออ หรือสิเป็น 88 บ่
<laughs> ก็บ่แน่เด้เนาะ ปลาสองตัวเนาะ
แม่น
แบกเข้าบ้าน โอ้ย พ่อ เลขใหญ่เฮาสิเข้าแล้วเด้หนูว่า เลขใหญ่เฮา
มันเข้า เออ จักสิเข้า เข้าล่าง
เออ เลขใหญ่
เออ เข้าล่างบ่จักแท้ แต่ว่า
จ้า
37 นี่เขาเจ้าฝันอยู่ 37
ค่ะ หนูกำลังสิเว้าเลขพ่อลงนี่ล่ะ หนูอั่น คายากนำพี่น้องเอฟซีโทรมาจนโทรศัพท์แบตดับเนาะ รับหลายจนเสียงแหบ เบิ่งเอาโลดพ่อ <laughs> เลขพ่อเซียนระยองแตกคักแตกแน่หลายเลย รับสายบ่หวาดบ่ไหว <laughs> เรียกว่าให้พ่อแตกอีกดังอีกจักรอบแน่เนาะว่า หวยลาวเข้าอีกแน่ไข่ อันรัฐบาลไทยพ่อก็ยามเข้าก็นี่อยู่ ยามเข้าก็ดังก็แตกดีอยู่ที่เลขไทยก็ได้เนาะ แล้วก็เลขลาวเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางพ่อก็มีหวยลาวพัฒนากับเลขไทยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บัดที่นี่อยากให้พี่น้องเพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่ออยู่เด้ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องก็เข้าติดตามมาหลายเนาะ ก็เป็นจั่งบุญจั่งคุณของพ่อเซียนระยองเนาะค่ะ เฮ็ดให้ยอดวิวเฮาขึ้นนะคะ ยอดวิวเฮาก็ขึ้น บัดนี้เซียนเฮาก็สิเป็นที่รู้จักคนหลายๆ ขึ้นนี่บัดนี้พ่อ พี่น้องเพิ่นเข้ามาแล้ว มาหลายแล้ว ก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆ เนาะ ก็เป็นเรื่องดีจั่งหนึ่งเนาะพ่อ
เพิ่นยังบ่ทันปล่อยดอกคือเซียนระยอง
ยังค่ะ พ่อเซียนระยองนี่จะปล่อยวันที่ 6 ค่ะ ลงในไลน์กลุ่มเนาะ แต่ว่าเวลาปล่อยลงช่องนี่พ่อบอกกับหนูว่าให้ปล่อยมื้อวันที่ 15 ตอนแลงค่ะพ่อ เพราะว่าตอนเช้าปุ๊บปั๊บเลยนี่จะเปิดการขายทันทีแม่นบ่พ่อ คือเฮารู้กันเนาะ
เขาเจ้ามาสิซื้อลอตเตอรี่ทันเนาะซั่นเนาะ
บ่ เข้าไลน์กลุ่มค่ะ
บ่
ค่ะ ต้องเข้าไลน์กลุ่มมาก่อนเลย ลงในไลน์กลุ่มอย่างเดียวนะคะ ลงช่องนี่ทีหลังนะคะ อันลงช่องไว้กันว่าเลขอั้นมันได้เครื่องเดียว แล้วเขาล็อกเลขเฮาได้พ่อ
เออ แม่น
มันเป็นอย่างนี้นะ ที่พ่อไม่ลงเร็ว แต่ว่าพ่อส่งข่าวอยู่ตลอด บ่แม่นว่าพ่อขี้คุยเด้อ พ่อเว้าให้พี่น้องฟังว่าเหตุการณ์มาแบบนี้แล้ว เตรียมลงช่องแล้ว เตรียมลงไลน์กลุ่มแล้ว ไผสิเข้าก็ฟ้าวเข้าจั่งซี้นะพ่อ ความหมายนะ บัดนี้ ถ้าเฮาลงตอนหวยสิออกเนาะ จั่งยามมื้อแลง 15 แม่นบ่ เฮาลง 15 ปุ๊บ คนก็สิเห็นกลางคืนแม่นบ่ เขาเปิดขายแล้วเด้ ลางคนยามมื้อแลงแม่นบ่
แม่น
เลขอั้นมันส่งมาแล้วเด้บัดนี้ แม่นบ่พ่อ
เออ
15 นี่เลขอั้นเขาส่งมาแล้วนะคะ บัดนี้เขาบ่รู้เด้ว่าเลขพ่อตัวใด บัดนี้เลขเซียนระยองตัวใดแม่นบ่
เออ
เขาก็จะบ่ล็อกเด้บัดนี้ เฮาก็ได้เต็มๆ ละบัดนี้ พี่น้องเฮาสู่คน มึงดูเว้าเลขพ่อเซียนระยองหนูขนคิงลุก งวดนี้เข้าอีกเด้อพ่อ อาจจะแตก อาจจะแตกบนแตกล่างนะคะพ่อ
เออ
เพราะว่าพ่อบอกว่าเลขมาสองคู่
อ๋อ
สองตัวสองคู่ เลขบ่มาสามตัว งวดนี้มาสอง แต่ว่าซ้อเขียวจะไปเบิ่งในเลขสูตรของซ้อเขียวอยู่ จับสามตัวให้ ถ้ารู้ว่าสองตัวของพ่อเซียนระยองมาแล้วนะ ซ้อเขียวจะไปเบิ่งในเลขสูตร เพราะมันเข้าสู่งวดหลักร้อยนะพ่อ
โอ้
จับใส่เลย
จับใส่
ค่ะ หาสามตัวใส่ให้เพิ่นเลย ตัวที่สาม หนูจะลงในไลน์กลุ่มมันแล้ว เดี๋ยวพ่อค่อยเอาเลขหนูจะส่งให้อยู่ เพราะว่าพ่อบ่มีไลน์เนาะ
บ่มี
เลขพ่อเซียนระยองมา เดี๋ยวหนูโทรไปบอกเลยนะคะ
โอ้ ครับ ครับ
ค่ะ รับรองว่าอาจารย์ซ้อเขียวสุคนบ่ผิดหวัง ได้แน่นอนนะคะ
ครับ
ต่างคนก็หวังดีต่อกันเนาะพ่อ ตอนนี้ก็คือ ช่วงนี้ก็คือคลิปพ่อเซียนระยองกำลังดันคลิปในช่องซ้อเขียวอยู่ แล้วก็คลิปใดลงไปพี่น้องเพิ่นก็ลงมาเบิ่งหลาย กดไลค์กดแชร์ให้กันทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเลขพ่อเข้าอีกก็สิเป็นอีหลอบเก่าหั่นล่ะพ่อ ทุกคนล่ะ เซียนทุกคนน่ะ หลายๆ คนก็มาลงซอยกัน เลขขอแค่มันเข้าอะนะ เซียนใหญ่ๆ ก็โทรมาขอเข้าลงช่องก็หลายอยู่พ่อ ตอนนี้นะ มันเริ่ม
เอา เดี๋ยวอีกเหรอ
ค่ะ
กำลังสิอีก
เป็นจั่งบุญพี่น้อง เป็นจั่งบุญครูบาอาจารย์ส่งเสริมอยู่ดอกค่ะ พ่อเซียนระยองก็แสดงความดีใจนำซ้อเขียวเด้อว่าซั่น ให้มีชื่อมีเสียงนำเพิ่นจักเทื่อแหน่ เฮาอยู่นำกันมาโดนแล้ว มันบ่ขึ้นจักเทื่อ หัวก็เห็นรอบนี้ดีใจนำหลายว่าซั่น
ขึ้นแล้วบาดนี้คือ
ค่ะ ใกล้ฮอด 30,000 แล้ว ยอดวิวใกล้ขึ้นหลายแล้วค่ะ ตั้งแต่ว่ามันมาอืดอยู่ช่วง 24,000 น่ะพ่อ ตอนนี้สิขึ้น 30,000 แล้วล่ะนะคะ ก็จะค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ก็เป็นบุญคุณคุณครูบาอาจารย์นั่นล่ะ น้ำพักน้ำแรงน้ำจิตน้ำใจครูบาอาจารย์ เพิ่นให้เฮามาเนาะพ่อเนาะ บ่ว่าไผเด้ หนูบ่ถิ่มบุญถิ่มคุณครูบาอาจารย์เด้ ทุกคนน่ะค่ะ มีส่วนร่วมนำกันเบิดค่ะ พี่น้องก็เป็นจั่งบุญอยู่สุผู้สุคน ไผโทรมาก็เป็นลางคนก็ซาบซึ้งน้ำจิตน้ำใจพวกครูบาอาจารย์จนว่าซึ้งในน้ำใจซ้อเขียวนำมาล่ะ โทรมาก็น้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวก็ดีใจนำ ก็ขนคิงลุกพุ้นล่ะไป ได้ยินว่าจั่งซั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครูบาอาจารย์ก็ขอบคุณพี่น้องเอฟซีคือกัน ที่มีกำลังแรงใจส่งมาร่วมทำบุญยามถืกนำก็ได้เนาะ แล้วก็เวลาถืกครูบาอาจารย์ก็ดีใจนำพี่น้องคือกันเนาะค่ะพ่อ
แม่น
เพราะฉะนั้นเฮาอยู่นำกัน เฮาก็เบิ่งแยงกันไป น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ร่วมทำบุญไว้หลายๆ มันบ่มีหยังเอาไปนำได้นอกจากความดีความงามเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บุญกุศลเฮ็ดสร้างไว้ เงินทองล้นหลา เอาไปบ่ได้จักแนว เฮ็ดบ่ถูกทางก็ล้มหายตายจาก มีภัยพานมารมาต้องเนาะ
แม่น
สั่งเอาไปเฮ็ดจั่งหนึ่งก็เอาไปเฮ็ดจั่งหนึ่ง ก็เป็นมารเบียดเบียนแล้ว ความโลภมากโลภาก็เฮ็ดให้เจ้าของฉิบหายได้เนาะพ่อ
แม่น แม่น
ความไม่ซื่อไม่เที่ยงธรรมนะคะ จะก่อเกิดให้กับความฉิบหายได้นะพี่น้อง ความตรงไปตรงมานี่ดีที่สุดเนาะพ่อ
แม่น
นี่ก็คือฝากไว้เป็นวรรณนิยายให้ฟังซั่นดอกว่า เพราะว่ามีพี่น้องเอฟซีโทรมาให้ฟัง มาเว้าสู่ฟังว่า เขาเจ้าเป็นจั่งซี้ บางคนก็เครียดว่าอาจารย์คือบ่ลงตัวเลข เคยลงแล้วคือบ่ลง เลขเข้าแล้วคือบ่ลงจั่งซี้นะ เป็นหยังคือเล่นโตแท้ อาจารย์อิหยังกะถืกจ่มอยู่เด้ค่ะพ่อ บ่แม่นธรรมดาเด้
จ่มมันแล้ว ผู้เสียก็จ่มเนาะ
แม่น แบบว่าเลขเข้าอยู่ตลอดตลอด คืออยากหยุดให้ก็หยุดจังซี่แหมพ่อ แบบเล่นโตท่าใหญ่แท้อิหยังซี้นะ พี่น้องก็จ่มอยู่เด้ หนูก็แก้ต่างไปให้ จักหนูสิว่าจังใด โอ้ย <laughs> อาจารย์เพิ่นบ่ว่างตินะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวนี้เอฟซีผู้เพิ่นติดตามหวยฮานอยเพิ่นก็กำลังจ่มแล้ว อาจารย์ฮานอยบ่ลงมา ไปทางใดบุอาจารย์เซียนสายลับ
<laughs> ต้องมันบ่ถืกก็ยอมคือกันน่ะ
ถืกอยู่ของอาจารย์เซียนสายลับ หวยฮานอยลาวเข้าอยู่ แต่ของพ่ออันก็มีเทื่อเข้าเทื่อบ่เนาะ มันก็บ่เป็นหยัง เฮาก็อยู่คู่ช่องกันมาแต่ใดแล้วเนาะพ่อ
แม่น
ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งที่ค้ำจุนหนุนนำช่องซ้อเขียวด้วยดีเสมอมา บ่มีหยังฝากหยังต้อน มีแต่คำว่ากล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกๆ เซียนนะคะ ที่เข้ามาได้ยินคลิปนี้นะคะ ซ้อเขียวก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน อยู่นำซ้อเขียวไปตลอดเด้อ
สาธุ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูสรุปตัวเลขให้พี่น้องฟังก่อนเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่น้องคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางเนาะ เอาสมุดปากกาขึ้นมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ หวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรงวดนี้เป็นเลขฝันเนาะ ค่ะ คุณพ่อให้มาที่ 80 08 82 และ 28 นะคะ พี่น้อง เลขฝันค่ะ เลขสูตรคำนวณงวดนี้พ่อบ่ลงให้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นสายวิ่งก็จะวิ่งอยู่ที่ 8 นะคะ วิ่งอยู่ที่ 8 นะคะ วิ่ง 8 งวดนี้นะคะ วิ่ง 8 เม็ดเดียวนะคะ วิ่ง 8 เลยนะคะ บนล่างนะคะ ซ้อเขียวกะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยค่ะ แคปหน้าจอไว้ให้เรียบร้อยเนาะค่ะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อย ลงช้าขออภัยนะคะ เพราะว่าสัญญาณมันไม่มีนะคะ ไวไฟสองเครื่องตัวบักใหญ่พี่น้อง ลงเลขบ่ได้ ซ้อเขียวใจฮ้ายคือหยังนี่ตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ทวนให้อีกรอบหนึ่ง หวยลาวพ่อสารวัตรนะคะ 5 กรกฎาคม 67 เลขฝันนะคะ 80 08 82 28 วิ่ง 8 บนล่างค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ซ้อเขียวก็จะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย ร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคน สมความมุ่งมั่นปรารถนา พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ